สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ ร้านรถไถสวยสูงเนินโคราชนะครับ ผมคนเดิมนะครับ มีอะไรมานำเสนอเอ่ย อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ลืมไม่ได้เลย ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ พี่น้องทางกันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับ ขอบพระคุณมากเลย สนับสนุน <coughs> สนับสนุนกันมานะครับ จัดส่งให้เรียบ กำลังเดินทางไปจัดส่งให้นะครับกันทรลักษณ์ศรีสะเกษเป็น เอฟ ซี ขอบพระคุณมากเลย ได้ของดีไปใช้แน่นอนนะครับ รถที่นี่รถคัดสภาพนะครับ ไม่มีรื้อไม่มีซ่อมนะครับ <coughs> อ้าวแจ้งความเคลื่อนไหวอีกอย่างหนึ่งนะครับ จอห์นเดียนะครับ จอห์นเดีย หลุดมัดจำนะครับ หลุดมัดจำท่านใดที่เล็งๆไว้ก็คิวต่อไปก็ลองถามไถ่กันมานะครับ พี่น้องทางด้านของ ชุมพวงนะครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะรับไปดูแลนะครับ ยัง <coughs> ยังรอติดขัดอะไรอยู่นะติดขัดอะไรบางอย่างนะครับ เป็นเรื่องส่วนตัว ก็ <coughs> คิวต่อไปนะครับ ถามไถ่กันมาได้ จอห์นเดียสวยๆนะครับสามชิ้นเลย อุปกรณ์สาม ราคาก็สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสามชิ้นโรตาลงโรตารี่ครบ นะครับ คิวต่อไปเชิญได้เลยนะครับ พี่น้องทางเดชอุดมถามไถ่มาบอก วันพุธผมจะแจ้งวันนี้ผมแจ้งแล้วนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็มีนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า สวยๆนี่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ สี่แสนสี่หมื่น กว่า อ่ะวันนี้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เอส พี กับ ห้าสิบ ดี ที นะครับ ตระกูล <coughs> ตระกูลค่ายสีส้มนะครับ คูต้า ห้าสิบ เอส พี กับ ห้าสิบ ดี ที เนี่ยนะครับเขา เขาก็ทำมาไล่เลี่ยกันนะครับ เป็นรุ่นคู่ๆกันมา ปีหกห้านะครับไอตัว เอส พี นี่ปีหกห้าไอตัว ดี ที นี่ปีหกสี่นะครับ ทำต่อๆกันมานะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ มันแตกต่างกันตรง ที่เห็นเห็นเลยก็คือมือจับนะครับหนึ่ง มือจับ ตรงบังโคลนนะครับนี่ ตัว เอส พี นี่เขาจะมีสองอันนะครับ ตัว ดี ที เขาจะมีอันเดียวนะครับ เขาจะมีอันเดียว แต่เราซื้อใส่ได้นะครับ อีกข้างหนึ่ง ทีนี้ แตกต่างกันตรงไหนอีกนะครับ แตกต่างกันลังเครื่องมือนะครับลังเครื่องมือ นี่ตัว ดี ที เขาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะอยู่เขาอยู่ด้านหลังเดี๋ยวไปส่องให้ดูตรงนี้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ดี ที เขาอยู่ตรงนี้ อ่าตัว เอส พี ตัว เอส พี เป็นลังเครื่องมือใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้ ใต้เบาะนี่ก็ชาวบ้านกันจะนิยมเอาอะไรวางนะครับเอาอะไรวาง ร่องรอยเขาก็ยังมีนะครับรอยที่ขันน็อตเขาก็ยังมีเป็นเป็นเบ้าเดียวกันใครอยากได้ลังเครื่องมือล่างก็ใส่ได้ แตกต่างกันแค่นี้เองนะครับแค่มือจับกับลังเครื่องมือราคาเกินกันเป็นแสนนะครับ พิจารณาดูเอา ท่านใดชอบแบบไหน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยนะครับตัว เอส พี เนี่ยใช้เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกมิติรถนะครับเท่ากันหมด ดี ที กับ เอส พี เท่ากันทุกอย่าง ดูจากสายตานี่แทบแยกไม่ออกนะครับเสาหลังคงหลังคาอะไรเหมือนกัน ก็รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับสมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี บี เจ็ด อย่างเดียวแล้วเขาไม่ไม่ไม่นิยมกันแล้ว บี ยี่สิบ แนะนำให้เติม บี เจ็ด อย่างเดียวนะครับ บี ยี่สิบ รู้สึกจะไม่มีแล้วมั้งครับ ไปปั๊มปตท.ปั๊มอะไรก็ไม่เห็นเห็นเลยเดี๋ยวนี้ ถามเด็กปั๊มเขาบอกว่าเขายุบรวมกันแล้ว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกันเลยนะครับ ท่านใดสนใจมาดูตัวจริงก็มานะครับมีหลายคันให้เลือกอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว สามสี่ ดี ไอ กำลังจะเดินทางเข้ามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งไม่พรุ่งนี้ก็มาลืน สามสี่ ดี ไอ ถึงนะครับ สามสี่ ดี ไอ กับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวคู่กับ คู่กับ สี่ห้า ดี ไอ นะครับเข้ามาพร้อมกัน เดี๋ยวมา สามสี่ ดี ไอ มาจอดคู่กันนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม รถไถสวยสูงเนิน ห้าสิบ ดี ที ห้าสิบ เอส พี ต่างกันยังไงนะครับผมแจ้งผมแจ้งแล้วนะครับ ถามกันมาถามกันมาหลายคนเหมือนกันเวลามาดูรถ เวลามาดูรถก็จะเดินเปรียบเทียบ ผมก็ บอกให้ฟังกลมๆอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆแตกต่างกันก็ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ แต่เซฟเงินได้เป็นแสนเลย เผื่อท่านใดจะประหยัดเงินไว้ใช้ทำมาหากินอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ เงินทองประหยัดได้ก็ประหยัด เดี๋ยวนี้มันยุคไซเบอร์ออนไลน์นะครับอย่าไปยึดติดที่ สมัย สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนนะครับเดี๋ยวนี้มัน อยากได้อะไรเราก็สั่งออนไลน์มาลงหน้าบ้านได้หมดนะครับ เปิด Lazada เปิดอะไรก็มีขายทุกอย่าง Shopee อะไรมีขายหมดเลยสากกระเบือยันเรือรบนะครับ และที่สำคัญรถสภาพใหม่ๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้ซ่อมทุกเดือนหรอกนะครับปีนึงเราจะได้ทำอะไรอย่าง อย่าไปสนใจมันเราเน้นคุ้มค่าแล้วก็ เงินที่เราจ่ายไปคุ้มค่านะครับ ทำประโยชน์ได้สูงสุดอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนะครับ ห้าสิบแรงในเครื่องยนต์ สองพันสี่ เท่ากัน ดี ที เอส พี เท่ากันมิติรถอะไหล่ซีลลูกปืน อะไรตัวเดียวกันหมดนะครับ แค่มีสติกเกอร์เพิ่มขึ้นมานิดนึง ไม่ต้องไป ตกอกตกใจมากนะครับ save save เงินไว้ใช้กันเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามใจนะครับ <coughs> ท่านใดชอบแบบไหนก็ ปรึกษากันมาได้นะครับ มีหลายคันให้เลือกอยู่ สามสี่ ดี ไอ รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวมาถึง อ่ะวันนี้ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนร้อนเหลือเกินอากาศ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบพระคุณครับ ผมสวัสดีครับ